อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์หนูชื่อเด็กหญิงโนรฟาเดีย ดอเลาะอยู่ชั้นป สามทับหนึ่งเลขที่ห้า วันนี้จะมาสรุปหน่วยการเรียนรู้ที่หกหรือเรื่องแหล่งพลังงานและไฟฟ้า พลังงานหมายถึงความสามารถในการทำงาน เช่น การหันหมุนได้ได้ด้วยพลังงานลม หรือการต้มน้ำใช้พลังงานความร้อนจากเตาแก๊ส เตาถ่าน เป็นต้น ดวงอาทิตย์ที่แหล่งแหล่งพลังงานของโลก พลังงานจากดวงอาทิตย์ เปลี่ยนเป็นพลังงานอื่น เช่น เปลี่ยนเป็นพลัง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 เคพลังงานเคมี เริ่มจากการสร้างอาหารของพืช พลังงานเคมีที่สะสมในซากสากสากพืชสัตว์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 นานๆจะเกิดเป็นถ่านหิน น้ำมัน และแก๊สธรรมชาติ และนำเชื้อเพลิงมาผลิตกระแสไฟฟ้า วัสสลาม